สวัสดีครับวันนี้ก็มาผูกตัวเบ็ดนะครับ ที่ใส่ตกหน้าดินนะครับ ตัวเบ็ดที่ใส่ผมก็นี่ครับจีนูซ่องเขียวนะครับทรงจีนูนะครับ เป็นเบอร์ 0.8 นะครับ ที่ใส่ตกปลานิ่นคล้องพวกปลาคล้องครับเบอร์ 0.5 0.8 ครับบ่เกินนี่ บ่เกินเบอร์1นะครับผมปกติใส่พีเบอร์ 0.8 0.5 นะครับเบอร์ 0.5 ก็มาวัดกับซ่องตัวเบ็ดเลยครับ ให้มันเลื่อยซ่องมาประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ ประมาณนี้เท่ากับตัดเลยครับ พอตัดแล้วนะครับ นี่ผมมัดไว้แล้วนะครับซ่อง พอวัดแล้วเขาก็นำสายพีที่เขาตัดมา มาวางทากับตัวเบ็ดเลยครับ ก็อีกฝั่งหนึ่งมาทาบกันนะครับ ผ่ามันเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่มือหนึ่งบีบไว้นะครับ บีบไว้มันเป็นแนวนี้นะครับ บีบไว้เป็นแนวนี้แล้วเขาก็พัน เงินที่ผมใส่อยู่ ถึงปลาหน่อยปลาใหญ่ถึงเบอร์หน่อยเบอร์ใหญ่ผมก็มัดแบบนี้ครับ อยู่แน่นอนครับเมื่อนี้ พันได้จังหา6รอบนะครับ ถึง10รอบนะครับ แล้วแต่มัก แล้วเขาก็ เอาปากดึงพอเอาปากดึงสายนี่ลูดขึ้นมานะครับ แล้วก็ลูด แค่นี้ก็เสร็จเป็นอันเสร็จแล้วครับนี่ แล้วก็ดึงให้แน่นๆอีกฝั่งนี้เขาก็ไปมัดใส่กับตะกร้อได้เลยนะครับ ก็ผมก็ใส่อยู่2 เส้นครึ่งนะครับตกปลานิ่นคล้อง นี่ครับ นำตัวนี้มาสอดเขาตะกร้อนะครับ ประมาณนี้นะครับสอดเข้ามาแล้วก็ อีกสายฝั่งหนึ่งพัน จาก2-3รอบ แล้วก็ไป สอดเข้ามาตรงกลางนี่นะครับ ดึง นี่เห็ดหยางแหน่จังหน่อยครับ พอสายมันสั่นนะครับ แต่มันจะพอดีเลยครับเวลาเอามัดแล้ว ที่บริตัดหลายนะครับ นี่ครับ พอมัดแล้วมันจะพอดีนะครับ มันจะบริตัดหลาย แต่ว่าเราก็ เอาตัวเบ็ดเข้ามาคล้องอีกมัดอีกเทื่อนึงนะครับ นี่แบบนี้นะครับ แค่นี้ก็เสร็จครับผม พร้อมใช้งาน ตัวตะกร้ออันหนึงเขาก็มัดแบบนี้ บนราง2ตัวนะครับ ใส่ได้เลยครับนี่ครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับเทสแล้วครับ ครับสนใจก็เข้าไปกด ทั้งสื่อได้นะครับ ที่ตะกร้าด้านล่างนะครับจีนูซองเขียว มีหลายเบอร์หลายใส่ให้เลือกนะครับ ขอไปเลือกเบิ่งครับ ผมใส่อยู่ โอเคครับเจอกันคลิปหน้า